เราไปหาเขาด้วยความตั้งใจอะไรฮะเราจะไปขายของถูกไหมเราก็ต้องรู้ด้วยว่าแล้วลูกค้าตอนนี้เขามี agenda อะไรคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณจะเจอคู่แข่งเสมอเราจะเจอคนที่ทำเหมือนเราขายของเหมือนเรากับลูกค้าคนเดียวกันเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นคุณต้องรู้ว่าเราไม่ได้อยู่กับ relationship กับคนคนนี้อันนี้ไม่ได้หมายถึงลูกค้าใหม่อย่างเดียวนะคะลูกค้าเก่าเราก็ต้องระวังนะคะเพราะทุกวันนี้ก็มีคนจีบลูกค้าเราอยู่ตลอดเวลา คำพูดที่อยากให้เราจำไว้คือภาษาในหลักสูตรนี้เขาเรียกว่า co agenda นะคือเขาบอกว่า agenda เราคืออะไรเราต้องเข้าใจว่า agenda ลูกค้าคืออะไร agenda ก็คือความตั้งใจของเราเราจะไปทำยอดเราจะไป offer สินค้าบริการใหม่ๆเราก็ต้องรู้ด้วยว่าแล้วลูกค้าตอนนี้เขามี agenda อะไรคะ เรารู้ยังเนี่ยเราจะไปขายบันไดลูกค้ากำลังจะเปิดโปรเจกต์ที่ไหนเขาอยู่ในจังหวัดอะไรเอาตอนนี้เขาไปเริ่มไปเปิดที่นครปฐมแล้วเรามีความรู้เรื่อง agenda ของลูกค้าหรือยัง